สวัสดีครับคุณแม่นวลจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่นวลจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่นวลจันทร์ค่ะ
คุณแม่นวลจันทร์ฝันแม่นครับ FC เนาะโอ้ยเฮ็ดขนมติบ่ครับคุณแม่
ค่ะเฮ็ดขนมค่ะขายได้เทื่อละ100
ครับ
200ล่ะจ้ะนี่
อืมใช่ครับ
กันเฮ็ดแล้วก็ไปขายนะค่ะ
ครับผม ดีหลายครับขนมอิหยังล่ะครับซื้อขนม
ขนมอันสาคู
ขอโทษครับ
สาคู
ค่ะกับใส่บักพร้าวอ่อนนะจ้ะเฮ็ดเป็น
บ้าสุดยอดครับ ฝันแนวไหนครับคุณแม่ เว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าอันอาจารย์เพิ่นมาหานะจ้ะมานี่ล่ะมาบ้านนี่ล่ะ
อาจารย์นี่เป็นพระบ่ครับ
ค่ะพระ
ครับ
เพิ่นฝันว่าอันนู้นน่ะเด้อว่าอันอาจารย์คันตายแทนพ่อแม่ได้หนูสิตายในความฝันน่ะหนูบอกเพิ่น
โอ้ครับผมครับครับ
บ้านอาจารย์เพิ่นว่าอั่น ตายแทนกันบ่ได้อาจารย์นั่นว่า
ครับ
หนูก็ว่าอยากตายแทนพวกเพิ่นเบิดหนูนั่นว่า
อืมครับ
บ้านอาจารย์เพิ่นว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมเด้อเพิ่นว่าไผเอามาส่ำใดก็ได้อยู่ส่ำนั้นเพิ่นว่าอาจารย์นั่นนะเพิ่นว่า
แม่นความเพิ่นว่าครับ
หนูเพิ่นว่ายังจะตายอีกอยู่เด้หนูว่าตายแทนเขาหนูว่า
ยังอยากตายอีกอยู่ โอ
นี่โตนพวกเขาหนูว่าอ้ายน้องก็บ่ต้องตายดอกหนูว่า
้ ครับ
จะตายแทนเองได้บ่หนูว่า
ครับ
ก็บ่ได้ที่บ่จักสิว่าบาดเพิ่นก็หนีค่ะอาจารย์เพิ่นก็หนีบาดนี้
เบิดซ้ำนี่บ่ครับ เพิ่นเข้ามาในบ้านเลยบ่ครับนี่
ค่ะเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละเพิ่นมา
มาบ้านหลังนี่บ่
แต่ว่าโตเพิ่นนั่นเหลืองเบิดโตเพิ่นแหมค่ะโตเพิ่นเหลือง
ว้าย เหลืองคือขี้เหม็นนี่บ่ครับ
ค่ะเหลืองคือขี้หมิ่นนี่แหละโตเพิ่น
อายุเพิ่นจักปีครับอาจารย์
เราก็แก่แล้วนะคะเฒ่าแห้งอยู่แต่ว่าเพิ่น
รู้อยู่บ่หรือบ่รู้
โตเพิ่นเหลืองบานเพิ่นก็หายไปเลยติค่ะบาดนี้
ฮ้วยหายต่อหน้าเลย
ค่ะหายไปเลยยังว่าแนมหาก็บ่เห็นบาดนี้หนูว่า
โอ้ผู้วิเศษเด้นี่ครับ
แตกแซงบ่คะ
มันก็สิเหลืองเบิดนะค่ะในโตเพิ่นนี่
อ๋อค่ะ
มันก็
ครับอันอายุของคุณพี่จักปีล่ะครับ
อายุก็52แล้วค่ะ
อายุ52ปีเนาะครับเนาะตายก็เป็นศูนย์ ครับ
ว่าจะตายแล้วตายแทนแม่ได้บ่หนูว่าหนูบัดไห้เนี่ยในความฝันนั้นไห้
อืม แม่อายุจักปีครับ
เด้ค่ะแม่หนูนี่90ปีแล้วค่ะ
90ปีเนาะครับเนาะ อายุของคุณพี่52ปีบ้านเลขที่เท่าใดครับนี่
123
บ้านเลขที่123 ครับ
อืม
FC เลข3โตวครับ
เลขงามขนาด 123
อืม ครับ ฝันจั่งใดอีกบาดเพิ่นเอาของดีให้บ่ครับ
ก็บ่ค่ะบ่ได้เอานำเพิ่น
บ่ได้เอานำเพิ่นเนาะ
บ่
อืมครับผม
เพิ่นก็หายไปเลยบาดหันมาทางนี้เพิ่นน่ะไปแล้วเอ้าไปทางใดล่ะบาดนี้ว่าหนูว่า
ครับ เพิ่นสิมาให้โชคติเนาะครับเนาะ
แล้วค่ะหนูก็บ่จัก
แต่อายุเพิ่นนี่บ่รู้เนาะครับ
ก็บ่รู้
บ่รู้บ่เป็นหยังครับเพิ่นมาหาเรา
เพิ่นมาซื่อๆนั่นแหล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นว่า
ครับ FC เนาะเป็นแนวทางครับ งวดวันที่17นี่ครับคันถ้ามักตัวเลขตรงกันกับคุณแม่นี่ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ FC มาแนวนี้ก็บ่จักสิแปลเนาะครับเนาะ
ค่ะจะแปลบ่เป็น
พระนี่ก็เป็น7ล่ะครับ FC เอา752ครับ ใส่บวกใส่กับอายุของคุณแม่เนาะครับเนาะครับหรือว่า
ตามมันถือก <laughs> 752ลองมึงอาจารย์
5 อืม กัน ครับ แต่เฮาบ่ได้ตายเลข 0นี่คือจะบ่มี
ค่ะบ่ได้ตายค่ะ
เลข0จะบ่มีเนาะครับ FC เนาะเอาของพระนี่แหละครับเป็นเลข3ตัวเด็ดๆงวด
หรือบ่ 77 ไปเลยบ่หนู
วันที่ 17นี่ 77
77
หนูมักกันนะจ้ะ 77ไปบ่หนูว่า
โอ้เลขมาก 77 อ่ะ 77ก็สิลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งครับ
ในความมักว่า จักว่าสิเป็นจั่งใด
ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับคุณแม่เนาะ ครับผมใส่ละขนมครับคุณแม่อยู่ใส่ละเฮ็ดแล้วหรือบ่ครับ
ผู้เฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่พุ่นหนึ่งอยู่พุ่น
โอ้กำลังหนึ่งครับนี่ละเดี๋ยวสิซิมของคุณแม่อยู่เนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีคร
โอ้ยตก
ขอบคุณครับคุณ
ับ
ค่ะ
แม่นวลจันทร์
โอ้
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
คือหอมกลิ่น
ค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ขึ้นมาล่ะ
แม่ค่ะ
เดี๋ยวสิให้ FC เบิ่งขนมก่อน FC
แต่
ว้ายขนมขนม
สาวหนิงขอถามแป๊บหนึ่งค่ะ คุณแม่นี่ฝันมื้อใดนอ
ฝันมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ
เมื่อคืนคืนวันอาทิตย์เนาะค่ะ
ฝันมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันเนี่ยจังว่าหนูว่าอ้าวคือฝันไปจั่งซั้น
โอ้ยฝีมือดีคือบ่เอาฝาหม้อมาปิดเลยเนาะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเนาะเดี๋ยวเราแอมมาตรง
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลจันทร์เนาะค่ะ แม่นวลจันทร์นี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นฮ้องไห้กับพระอาจารย์เนาะค่ะ ขอตายแทนแม่ แทนคนในครอบครัวได้บ่เพิ่นว่าค่ะ น้ำตาไหลฮ้องไห้เนาะค่ะ ขอตายแทนทุกคนที่เพิ่นฮักเนาะค่ะ เอาชีวิตหนูไปเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าพระอาจารย์นั่น ก็ว่าตายแทนกันบ่ได้เนาะค่ะ ทุกคนตายแทนกันบ่ได้เพิ่นว่าค่ะ พระอาจารย์ที่มาเป็นพระอาจารย์นี่ โตสีทองเพิ่นว่าค่ะ โตนี่เหลืองเป็นสีทองเหลืองคือขี้หมิ่นนี่เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วพอเพิ่นสิจากไปเนาะค่ะพอเว้าจบว่าตายแทนกันบ่ได้เนาะค่ะ บาปไผบุญมั่นเพิ่นว่าค่ะพอเพิ่นสิไปเนาะค่ะ พระอาจารย์สิไปก็หายโตไปเลยเพิ่นว่าค่ะ หายโตไปต่อหน้าต่อตาเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ และแม่นวลจันทร์เพิ่นก็ได้ตัวเลขเนาะค่ะ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ตัวเลขตัวนั้นก็สิเป็นอายุของแม่นวลจันทร์เนาะค่ะ แม่นวลจันทร์อายุ52ปีเนาะค่ะ52 52แล้วก็บ้านเลขที่เนาะค่ะที่พระอาจารย์เพิ่นมาเนาะค่ะ123 123เป็นบ้านเลขที่ค่ะ แล้วก็อายุของยายค่ะ อายุของยายเนาะค่ะ ที่ เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะค่ะ ที่แม่นวลจันทร์ขอร้อง ว่าอยากตายแทนแม่เจ้าของเนาะค่ะ อายุของยายนี่90ปีค่ะท่านผู้ชม9090ค่ะ แล้วก็เลขตีจากฝันเนาะค่ะ752 752เป็นเลขตีจากฝันค่ะ แล้วก็เลขมากค่ะ เลขมากของแม่นวลจันทร์77เพิ่นว่าค่ะแม่นวลจันทร์เพิ่นมักเลข77เพิ่นว่างวดนี้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่นวลจันทร์ค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลจันทร์เบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นี้เนาะค่ะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเด็ก1กับเด็ก7เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ3กับ8เป็นตัวเดียวกัน9กับ6เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้เนาะค่ะค่ะก็อย่าลืมตัดกลับหมุนนำเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดนำกลับนำหมุนนำค่ะกันไว้เนาะค่ะ เทื่อออกตัวกลับเทื่อออกตัวหมุนเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลจันทร์เบิดสุผู้สุคนค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ